ลุกลุกลุก
ลุกกันเหรอ
ลุก
จริงเหรอเนี่ย
ลง เอา หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห
ลง คน คน เออ เออ นั่นแหละ มันจะหอม หอมเกลียว
โอ้โห
เออ เอาใช้ตะหลิวนี่ไป เออ เออ
ถ่ายคนด้วยนะ
ถ่ายดิ เออ พอ ซีอิ๊วขาว พอก่อน พอก่อน
เค็มไหมเนี่ย
ไม่เค็ม ไป
ไม่แล้วเนี่ย
พ่อครัวหัวโปก
อันนี้มาเนี่ย เป็นเมนู
ลง หอม สวยงาม
พริกไทยดำนะครับ
ปิดแก๊ส ปิดแก๊สให้ไว
ยกกระทะออกเลย
โอเค โอเค พี่อยากเห็นอาหารแบบเน็ต เน็ต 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 โอ้โห เนี่ย กลิ่นจะหอมมากน้องเอ้ย นกกระจอกเทศพริกไทยดำ
ครับ
ดูหน้าคนทำ
เนี่ยชิม ชิมตัวนี้เลย
เออชิมเลย
มัน ด้นสดเลย อร่อย อร่อย อร่อยมากเลย
นั่นเห็นไหม ไม่ยากใช่ไหมน้องชาย
อร่อยจริง
โอเค
ก็เหมือนพี่หวานให้ผมกิน